คุณไม่มีเวลาหรือว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นกันแน่ คนส่วนมากครับ 90% บอกว่าฉันอยากจะเปลี่ยนชีวิต ฉันอยากร่ำรวยขึ้น ฉันอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน อะไรคือสิ่งที่คุณยอมจ่าย ถ้าเกิดว่าคุณมีสิ่งนั้นจริงๆ เช่น เวลา เงิน หรืออะไรล่ะที่คุณจะยอมแลก ถ้าคุณคาดหวังเพียงว่าฉันต้องว่างก่อน ฉันถึงไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรม สัมมนา ไปเรียนคอร์สต่างๆ หรือฉันต้องว่างก่อน ฉันถึงจะฝึกฝนตัวเองให้มีทักษะที่สร้างรายได้สูง ฉันต้องมีเวลาว่างก่อน ฉันจึงจะมีเวลาว่างไปเข้าสัมมนาต่างๆ เอาจริงๆนะครับ มันไม่เคยมีเวลาว่างหรอกครับ เพราะว่าพวกเขาก็จะบอกอย่างนี้ตลอดเวลา แล้วคุณเชื่อไหมว่าพอผ่านไปหลายเดือน หลายปี พวกเขายังไม่มีผลลัพธ์ พวกเขาก็มักจะอ้างว่าฉันเนี่ยไม่ได้ผลลัพธ์เพราะว่าฉันเรียนกับคนนู้น ฉันเรียนกับคนนี้ เพราะว่าคนนี้ไม่มีประสิทธิภาพ คนนี้ยังไม่ตรงกับใจฉัน คุณเริ่มจะมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบน หลีกเลี่ยง ถอยห่างครับ เพราะคุณรู้สึกว่าคนอื่นทำให้คุณมีผลลัพธ์ไม่ได้ นั่นคือการกล่าวโทษคนอื่นครับ แต่จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ 90% ไม่ได้กลับเข้าไปดูตัวเองเลยว่า เวลาทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทุกคนเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องบางเรื่องเท่าๆกันเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเรื่องที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณหนึ่งเรื่องในวันนี้ก็คือ คุณจะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณบอกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตมันจริงๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยร่ำรวยขึ้น มีสุขภาพดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น ความสำคัญมันคืออะไร ยกตัวอย่าง คุณเป็นคนที่อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรง หุ่นดี มีกล้ามเนื้อ คุณอาจจะให้ความสำคัญกับการเข้าฟิตเนส การยกเวทดัมเบล หรือว่าการรับประทานอาหารที่มีการควบคุมแคลอรี่ต่างๆ หรือสมมติว่าคุณอยากจะเป็นคนที่เก่งมากขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะร่ำรวย แต่คุณอาจจะไม่มีทุนนะ แต่คุณก็ให้ความสำคัญกับการอ่าน การฟัง การออกกล้อง และการทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีรายได้ อะไรก็แล้วแต่ครับ โอป้าเชื่อว่าถ้ามัน urgency คนส่วนใหญ่ถึงจะรีบ แต่เชื่อเถอะครับ อย่ารอให้หลังชนฝา อย่าล้อเล่นกับเวลา อย่าล้อเล่นกับชีวิต อย่ารอให้ทุกอย่างมันต้องเร่งด่วนก่อน แล้วคุณจึงจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นคนส่วนมากเนี่ยกลัวแต่จะพลาด กลัวแต่จะล้มเหลว กลัวแต่ตัวเองจะได้สำเร็จและดีพอ ฉันไม่มีเวลาหรอก เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลที่ฉันต้องทำงานหนักมากๆ ช่วงนี้ฉันยุ่งมากๆ แล้วก็ฉันน่าจะไม่มีเวลาให้กับเรื่องอะไรเลย จำไว้นะครับ มันจะไม่เคยมีเวลาว่างสำหรับคนที่ไม่เคยให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรเลย ถ้าวันนี้โรงพยาบาลบอกว่าแม่ของคุณไม่สบายมากๆ ต้องการพบคุณด่วน คุณจะรีบไปหาแม่คุณที่โรงพยาบาลไหมครับ ถ้าวันนี้บอกว่าลูกคุณเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเทอมไม่งั้นเนี่ยลูกคุณจะต้องออกจากโรงเรียนนี้ไป ทุกอย่างมันด่วนไหมครับ ใช่ครับ ทุกอย่างมันด่วนหมดเลย นั่นแหละครับ วันนี้เราทรยศคุณค่าของตัวเราเองหรือเปล่า เราทรยศวิสัยทัศน์ ค่านิยมพันธกิจของเราหรือเปล่า ที่เราเนี่ยอยากจะเป็นใครกันแน่ ในโลกของการมีเงิน ในโลกของความสำเร็จ มันจะไม่เคยมีเวลาสำหรับคนที่ไม่เคยมีเวลาและไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร สิ่งอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ที่เชื่อว่ามันสำคัญ คนเราจ่ายเวลาให้ทั้งนั้น ยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟน แฟนหนุ่มแฟนสาวก็ได้ครับ ตอนที่คุณจีบกันใหม่ๆ คุณมีเวลาทุกอย่างให้กับพวกเขา เพราะอะไรครับ แต่พอวันหนึ่งที่คุณเริ่มเบื่อกัน คุณเริ่มจะถอยห่างไม่ต้องเจอกันก็ได้จริงไหมครับ เพราะว่าความสำคัญมันน้อยลง นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง case study ครับ ที่มันเปรียบเปรยได้ง่ายๆกับชีวิตคนเรา สิ่งที่มันไม่สำคัญเราจะไม่เคยมีเวลาให้กับมัน แม้ว่าเราจะมีมันก็ตาม แน่นอนครับทุกคนบอกว่าฉันต้องไปหาเงินก่อน ฉันต้องทำทุกอย่างให้ฉันเนี่ยได้เงินก่อน เดี๋ยวฉันค่อยเอาเวลาเนี่ยไปใส่ในจุดที่ฉันอยากจะเป็นจะมีก็แล้วกันนะครับ บางครั้ง critical point หรือว่าจุดเปลี่ยนของคนเราอาจจะมาคนละจังหวะเวลา ซึ่งมันไม่ได้ผิดถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้คว้ามันตอนนั้น แต่บางครั้งคุณอย่าคิดว่าจุดเปลี่ยนเดิมเนี่ยจะใช้ได้กับเราในตลอดทุกช่วงเวลา บางครั้งเมื่อผ่านไป 1-2 ปี จุดเปลี่ยนของชีวิตเราโดยกำหนดโดยจักรวาลก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นอย่าล้อเล่นกับเวลาอย่างที่บอกนะครับ อย่าล้อเล่นกับชีวิต มีลูกศิษย์โอป้าหลายคนครับที่รู้สึกเสียใจในภายหลัง ที่ไม่ได้ทำอะไรกับบางคนและบางเรื่องในชีวิต เพราะฉะนั้นเราเอาเวลากลับคืนมาไม่ได้ครับ สิ่งเดียวที่มีค่าสำหรับมนุษย์ก็คือเวลานั่นเอง ถึงแม้ว่าเวลาจะเป็นภาพมายา แต่เราก็ควรให้คุณค่ากับมัน เพราะมันเป็นของที่มีอยู่ณขณะนี้ ถ้าวันนี้คุณฝึกได้ว่าอะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ อะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย และคุณลองเทียบเคียงกับเรื่องที่คุณเนี่ยต้องการผลลัพธ์จากสิ่งนั้น ถ้าคุณทำ A คุณจะได้ผลลัพธ์อะไร ถ้าคุณทำ B คุณจะได้ผลลัพธ์อะไร และถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนมันออกไปก่อน คุณจะได้ผลลัพธ์อะไร คุณไม่อยากจะบอกตัวเองใช่ไหมครับว่า เฮ้ยเนี่ยฉันไม่มีผลลัพธ์ และฉันเนี่ยก็ต้องโทษคนนู้นคนนี้ คุณเชื่อเถอะครับ พฤติกรรมมันเป็นแบบสิ่งเดิมๆที่มันเป็น pattern รูปแบบเดียวกัน เวลาคนที่ไม่มีผลลัพธ์เขาจะบอกว่ายังไงครับ ในวันที่เขาเริ่มอาจจะมีเวลา เขาจะบอกว่า เฮ้ยฉันไปกับคนเนี้ยฉันไม่มีผลลัพธ์ ฉันอ่านหนังสือเล่มเนี้ยฉันไม่มีผลลัพธ์ ฉันฟังพอดแคสต์เนี้ยฉันไม่มีผลลัพธ์ เฮ้ยฉันเข้าเรียนคอร์สเนี้ยฉันไม่มีผลลัพธ์ ไม่มีผลลัพธ์หรือว่าคุณยังไม่เคยจ่ายราคาให้กับตัวเอง 100% ในการที่จะใช้เวลากับการเปลี่ยนชีวิตของคุณ นั่นแหละครับ เดี๋ยว pattern เดิมๆก็จะเริ่มเกิดขึ้น ฉันโทษทุกคนยกเว้นตัวเอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณต้องโทษตัวเองนะครับ แค่วันนี้โอป้าอยากจะบอกคุณว่า ลองทบทวนดู และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาก่อนวันปีใหม่ด้วย อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญน้อย อะไรคือสิ่งที่ฉันจะจ่ายเวลาให้ เพื่อทำให้มันสำคัญมากขึ้น และพลิกชีวิตของฉัน สุดท้ายพอคนหนึ่งคนเห็นว่าเรื่องนั้นมันไม่ได้สำคัญสำหรับฉันแล้ว เขาก็จะเริ่มหลีกเลี่ยง ถอยห่าง เบี่ยงเบนทุกๆอย่าง เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องอยู่ตรงนั้น เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสำคัญ เพราะพวกเขามักจะคิดว่าตอนไหนก็ได้จำไว้นะครับ มันไม่มีตอนไหนก็ได้ที่จะเปลี่ยนชีวิต ทุกคนมีจังหวะเวลาของตัวเองที่จะเปลี่ยนชีวิต คนไม่มีเวลาไม่ได้เพราะว่าไม่มีเวลาหรือติดงานหรอกครับ ทุกอย่างมันไม่ได้สำคัญสำหรับพวกเขา และแน่นอนครับ 1-2 ปีนับจากนี้มาดูผลลัพธ์กัน อีกไม่นานพอพวกเขาไม่มีผลลัพธ์ พวกเขาจะเริ่มโทษทุกสิ่ง ยกเว้นตัวเองครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ